กราบสวัสดีนะครับ คุณที่ชอบคุณที่รักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้ก็พบกับช่อง ติ๊ก ฟิชชิ่ง กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้ก็มาพามาเปิดหมายใหม่นะครับผม ก็หมายเป็นหมายดังที่เขามาตกกันนะครับผมหมายใหม่บางปะกงนะครับผมก็ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับผมก็อันนี้เป็นครั้งแรกนะครับผม ที่ได้มาเยือนยังหมายคลองใหม่บางปะกงนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่ที่โซนบางปะกงนะครับผม วันนี้ก็มาปิกนิกกับผบนะครับผมก็เป็นวันหยุดของผมกับผบนะก็เลย มาปิกนิกนะครับผมก็มาทำกับข้าวกินที่นี่นะครับผมแล้วตกปลาไปด้วยนะฮะ วันนี้ก็อากาศหนาวๆเย็นๆนะฮะไม่รู้ว่าจะมีตัวหรือเปล่านะฮะ วันนี้เรา มาตกหน้าดินนะครับผมมาดูสภาพหมายกันนะครับผม นี่เลย สภาพหมายประมาณนี้นะครับผมผมก็มาลงตรงต้นมะขามนะครับผมก็หาที่จอดรถง่ายๆหน่อยนะครับผม หมายก็ประมาณนี้นะครับผมหมายสวยอยู่นะครับ นี่ครับ วันนี้ลงทั้งหมดเจ็ดคันไปเลยนะครับผมนั่งชิวๆเลย โอเคครับผมก็เหมือนเดิมนะครับผมก็ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผมวันนี้ก็มาลงแต่เช้าเลยตอนนี้เป็นเวลาประมาณเจ็ดโมงนะฮะก็เดี๋ยวนั่งยาวๆชิวๆเลยนะครับผมตกชิวแบบชิวๆนะ ก็ มาลองลุ้นกันดูนะว่าจะเป็นยังไงนะ ก็เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ปากมันแผลบเหมือนเช่นเคยนะครับผม ตอนนี้ก็มีสูตรสองมาแล้วนะครับแต่วันนี้เอาสูตรหนึ่งมาใช้ก่อนนะครับผม ก็สูตรสองปากมันแผลบก็ มีวางจำหน่ายเป็นบางร้านแล้วนะครับผมโอเคครับก็เดี๋ยวไปลุยกันเลยดีกว่าครับผม ตอนนี้ก็ย้ายมาอีกหมายหนึ่งนะครับผม ก็คือเงียบมากเลยนะครับผม ก็เลยลองเปลี่ยนมาย้ายอีกหมายหนึ่งที่ไม่เคยมาเหมือนกันนะครับผมลองขับมาสุ่มๆเข้ามาดูนะครับผม ก็หมายนั้นคือต่อทีเดียวแล้วก็ไม่เข้าอีกเลยนะ นั่งอยู่ตั้งสามชั่วโมงเงียบกริบเลยนะครับผม ก็เลยลองย้ายมาเปลี่ยนหมายใหม่ดูไม่รู้จะมีตัวหรือเปล่านะครับผม วันนี้ มาหมายใหม่นะครับผม ก็โซนบางปะกงเหมือนกันนะครับผม นี่ครับ ก็มาอยู่ใต้ต้นมะขามเหมือนเดิมนะมากับผบ.เหมือนเดิม ก็ลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มารอติดตามรับชมกันดูนะว่าจะมีแต้มให้หรือเปล่านะฮะหรือว่าจะแห้วนะวันนี้ ยังไงก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมก็ไปลุยกันต่อครับ บ่ายสามเราถึงค่อยกลับ เอาหลุด แต้มแรกก็หลุดไปแล้วครับผมโอ้เสียดายมากเลย ลุ้นกันต่อครับผม ก็ถือยังไม่มีตัวนะครับผม มาแล้วครับผมแต้มแรกเรา ปลานิลแต้มแรกครับผมสวยงาม <laughs> ตัวโคตรเล็กเลยครับผม ตัวนี้เราจะปล่อยไปฮะ <laughs> เงียบมากเลยนะครับวันนี้ก็ เนี่ยมีผลงานให้เห็นเนี่ยหนึ่งแต้มนะครับผม ก็ตะกี้ก็หลุดไปตัวหนึ่ง เสียดายฮะไซส์ก็ประมาณสี่นิ้วปลานิลนะครับผม เดี๋ยวรอลุ้นต่อไปว่าจะมีผลงานให้รับชมอีกหรือเปล่านะครับผม มาแล้วครับผมปลานิลแต้มแรกของเราครับผม รอดแห้วแล้ว หมายหนึ่งแต้มครับผม ปลานิลครับ หมายหนึ่งแต้มครับผมปลานิลครับผม ตะกี้ก็มีคนมานั่ง ครับผมก็ไม่พูดไม่จาอะไรก็อยู่ดีก็นั่ง ผมก็ตีเบ็ดก็ตียากเมื่อกี้น่าจะไม่ใช่คนไทยนะครับผมดูจากการแต่งตัวแล้วเห็นสะพายย่าม ที่ผมตีจะตีเบ็ดก็เกือบจะเกี่ยวหัวเขาเขาก็ไม่ลุกไม่อะไรฮะ ก็นั่งแบบเงียบๆนะครับผมผมก็งงเหมือนกันอยู่ดีก็เดินมานั่งแล้วก็ไม่ทักไม่อะไรฮะ ผมก็ไม่กล้าทักนะเพราะไม่ใช่คนไทยด้วยแหละ <laughs> โอเคครับก็ไปตกปลากันต่อนะครับผม ก็ได้แค่สามแต้มนะตอนนี้ปลาเงียบมากเลยนะครับผม ปลาหมอมายันนะครับผม นี่ครับผมปลาหมอมายันนะ alien species นะครับผม รูปทรงก็จะเหมือนปลานิลเลยนะครับผมเนี่ย โอเคครับผม เก็บแต้มไปเรื่อยๆฮะ นายหนึ่งครับผม ปลานิลครับผม นายหนึ่งครับผม หมดเลย มะนาว แตง หมดเลย ตัว ตัวตัว ไม่พอ อ่าไม่ได้เลย เมนูวันนี้นำเสนอนะครับผมก็เป็นส้มตำนะนี่ครับ มื้อกลางวันของเรานะครับผมก็มาปิกนิกนอกบ้านนะครับผมนี่ครับ แล้วก็หมูปิ้งนะฮะ ครับ ซื้อมาตอนเช้านะครับผมกับข้าวเหนียวนะครับผม ก็ วันนี้ก็ปลาก็ค่อนข้างเงียบนะแกแต่ก็แต่ก็ถือว่ามาตกปลาพักผ่อนนะครับผมก็มาปิกนิกกับแฟนสองคนนะครับผม ปลาก็ได้ไม่กี่แต้มนะครับผมก็ หมายแรกก็ไม่ได้สักตัวเลยนะครับผม มาหมายสองนี่ก็ยัง เงียบนะครับผมแต่ก็ยังพอได้แต้มรอดแห้วไปนะครับผม วันนี้ก็จะตกไปเรื่อยๆอีกสักสองสามชั่วโมงก็จะกลับบ้านแล้วนะครับผม รสชาติวันนี้ก็ ขอบอ อันนี้ผมเป็นคนปรุงนะขอบอเป็นคนทำเครื่องนะฮะ สุดยอดครับผม ส้มตำไทยครับผมวันนี้ รสชาติจัดจ้าน มะนาวห้าหกลูกครับผมใส่หมดเลย อืม สุดยอดครับ หมายหนึ่งแต้มครับผม ปิดกล้องไว้เมื่อกี้ฮะก็กินนะครับผมโอเคครับ หมายหนึ่งครับผมสายมาตรฐานนะครับผมนะที่นี่ฮะ <laughs> หมายหนึ่งครับผม ครับ หลุดไปแล้ว ขอกินแรงอ่ะ หลุดไปแล้วคุณผู้ชม โอ้โหคันสั่นเลยอ่ะ <laughs> หลุดสองรอบนะฮะคันนี้ ไม่อยู่ครับผม ไม่อยู่ครับผมหลุดอีกแล้ว <laughs> ปลาที่ได้วันนี้นะครับผมก็แค่นี้นะครับผม เงียบมากเลยนะฮะ ก็พอได้กับข้าวนะครับผม แล้วก็นี่ฮะ แต่ปลาหมอมายันมาตัวนะเดี๋ยวเอาไปเลี้ยง <laughs> ใส่ตู้ปลาเลี้ยงนะปลาหมอมายันนะฮะ เปิดตัวเองเปิดนะครับตัว นี่ครับผม ปลาหมอมายันนะ ตัวมันจะลายๆฮะเหมือนปลานิลครับผม โอเคครับ ก็วันนี้ก็ไม่มีอะไรมากมายนะครับผมก็มานั่งปิกนิกนะครับผมก็กะว่าที่แรกก็กะจะย่างปลานะครับผมแต่ปลา เท่าที่เห็นนะผมตัวเล็กมากครับผมก็ได้นิดเดียวนะครับผมก็เลยไม่ได้ย่างนะครับผมก็ทำแค่ส้มตำแล้วก็ข้าวเหนียวหมูปิ้งนะครับผมวันนี้ก็มาพักผ่อนชิวๆนะครับผม ก็ลอดแห้วไปนะครับผมนึกว่าจะไม่มีตัวให้ได้รับชมนะครับผม ส่วนหมายนี้ก็จะปักแผนที่ไว้เหมือนเดิมนะครับผมเหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ปากคอนแทคเหมือนเดิมนะฮะก็หลุดไปหลายตัวเลยนะครับจากที่เห็นในคลิปนะครับผมวัดและไม่ติดนะครับผมแต่ปลามก็กินนะครับผม ปลาค่อนข้างไซส์ไม่ใหญ่นะครับผมก็ไซส์ปลาเค็มนะครับผม โอเคครับผมก็ ถ้าชอบคลิปแบบนี้อย่าลืมฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ช่องตกปลาเล็กๆช่องนี้ด้วยนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งทุกครั้งนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงภายในครั้งถัดไปนะครับผมสำหรับวันนี้ก็จะขอตัวลาไปยังหมายคลองใหม่นะครับผม ยังโซนบางปะกงแต่เพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ